สวัสดีปีใหม่ลูกค้า AVEX ทุกท่านนะครับ ก็ปีนี้ขอให้คนที่กลับบ้านขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ และเที่ยวมีความสุขนะครับผมด้วยความปรารถนาดีจาก AVEX นะครับ
สวัสดีปีใหม่ลูกค้า AVEX ทุกท่านนะคะ ขอให้ปีใหม่นี้ทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ แล้วขอให้มีเงินทองกันเยอะๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ลูกค้า AVEX ทุกท่านกลับบ้านขับรถขับขี่ปลอดภัยนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ
สวัสดีลูกค้า AVEX ทุกท่านนะครับ เนื่องด้วยปีใหม่นี้ก็ขอให้ลูกค้าทุกท่าน ร้านค้าทุกร้านประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันกับ AVEX เรานะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะลูกค้า AVEX ที่น่ารักทุกคนค่ะ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยในวันหยุดนี้ แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยอย่าลืมใส่หมวกกันน็อก AVEX นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากทีม AVEX ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ลูกค้า AVEX ทุกท่านขับขี่ปลอดภัยนะครับ เดินทางไปไหนก็ดูแลตัวเองดีๆนะ
สวัสดีปีใหม่จาก AVEX นะครับ ก็ขอให้ลูกค้าชาว AVEX ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ก็กลับบ้านไปเนี่ยก็ได้ไปเจอครอบครัวนะครับ ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่นี้กันเลยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ลูกค้า AVEX ทุกคนนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดกันอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขร่ำรวยเงินทองครับผม สวัสดีปีใหม่จาก AVEX ครับ